ปวดกล้ามเนื้อ ปวดตัว ปวดเรื้อรัง ลอง สาม ท่ายืดนี้อาจช่วยคุณได้ครับ ท่าที่หนึ่งสำหรับคนที่ปวดคอบ่าครับ วิธีการนะครับ ให้เรายืดโดยการยืดตัวตรงนะครับ เก็บคางนิดๆ เอียงคอไปด้านตรงข้ามกับที่มีอาการปวดนะครับ ค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ ครับ แล้วผ่อน ทำ สามถึงห้า รอบครับ ถ้ายืดตึงไม่พอให้ตึงมากขึ้นอีก ใช้มือนะครับ จับไปที่บริเวณเตียงด้านข้างนะครับ เอียงไปด้านตรงข้ามใช้มืออีกข้าง ดึงที่บริเวณกกหูนะครับ แล้วก็ดึงกลับมาอีกฝั่งหนึ่งค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ ครับ สามถึงห้า รอบเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่ปวดที่บริเวณสะบักลงมาจนถึงกลางหลังแบบนี้ให้มาทำท่านี้นะครับ วิธีการให้เราตั้งสี่ขาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วโก่งหลังเต็มที่ สลับกับแอนหลังลงให้สุด ดึงสะบักชนกัน ทำแบบนี้ สามถึงห้า รอบครับ สำหรับคนที่ปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างแบบนี้ให้มาลองท่านี้ครับ วิธีการคือนอนหงายในลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วกอดเข่าทีละข้างนะครับ กอดค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ ทำ สามถึงห้า รอบนะครับ พอยืดครบสองข้างแล้วให้เรายืดสองขาพร้อมกันเลยครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วกอดเข้าหาตัว ค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ ทำ สามถึงห้า รอบเช่นเดียวกันครับ ทำแบบนี้ทุกวันอาการดีขึ้นแน่นอน แชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ